สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับมินเช่นเดิมนะคะ วันนี้มินอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะมีรถมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ กับตัว Toyota Yaris ATIV 1.2 ตัว Smart นะคะโฉมปี 2023 นะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ แล้วคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่เพียงประมาณแค่ 43,000 โลเท่านั้นเอง รถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะคะ ลูกค้าและสภาพรถเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพให้ลูกค้าได้ดูเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ คันนี้บอกเลยว่าถ้าสนใจนะคะ คอมเมนต์นะคะ ทิ้งเบอร์ติดต่อหรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 082-469-2496 ได้เลยนะ ลูกค้าคะคันนี้นะเป็นรถที่ยอดฮิตยอดนิยมอีกคันหนึ่งนะคะ ของ Toyota นะ คันนี้เป็นตัวที่ผลิตออกมานะคะส่งปี 2023 ตัว All New ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดี ออปชั่นนะสำหรับตัว Smart นะคะ มีแนะนำเพราะว่าออปชั่นจัดมาให้เต็มเลยนะ คันนี้นะกล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ ครบถ้วนเลย ไฟตัวนี้นะคะ เปลี่ยนโฉมมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไฟตัวนี้ไฟเป็น LED มาให้เรียบร้อยแล้ว กระจังด้านหน้านะคะ ดีไซน์มาใหม่เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนี่คือไม่ได้มีนะคะ แต่ว่าจะมีในส่วนของช่องระบายความร้อนให้ทางด้านซ้ายและด้านขวาที่ลูกค้าได้เห็นนะคะ ตรงนี้ไฟด้านบนเป็น LED นะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวนี้นะ โฉมสปอร์ตสวยนะคะ คันนี้อัตราความประหยัดน้ำมันนะคะ อยู่ประมาณ 23.3 กิโลลิตรนะคะ ลูกค้าและบอกเลยว่าคันนี้นะ ใครกำลังมองหาหรือเทียบกับป้ายแดงมิ้นบอกเลยว่าคันนี้หายจากป้ายแดงไปเกือบ 200,000 ลูกค้าผ่อนประมาณ 7,000 นะสำหรับคันนี้นะ ได้ตัว ลองด้วยแล้วออปชั่นภายในนะ เดี๋ยวมิ้นพาไปชมว่าตัวนี้เนี่ยทำไมถึงแนะนำและทำไมป้ายแดงถึงขายดี เพราะว่าด้วยตัวของรุ่นนะคะ โฉมของตัวรถของ ATIV ไปนะคะ ลูกค้าจะบอกว่า รูปลักษณ์ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ ยันตัวท็อปเนี่ย แทบจะไม่ได้ต่างกันมากนะคะนอกจากว่าเป็นตัวท็อปนะ ถ้าตัว Smart เนี่ยออปชั่นกลางๆ จัดมาให้เต็มนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกภายในถือว่าครบถ้วนแล้ว แล้วราคา กลางๆ ราคา สบายๆนะ ไม่ต้องอันนี้มาแต่ถ้าใครที่เลือกในส่วนออปชั่นที่มันท็อปหรือว่า luxury ก็จะเลือกในส่วนอีกแบบอีกตัวหนึ่งขึ้นไปเนาะตัวนี้นะคะลูกค้าล้อแม็กเดิมแท้นะคะ จากโรงงานเป็นสี two-tone ปัดเงาแบบนี้เลยนะคะยางได้เป็นยางปี 24 นะคะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบ 16 นะคะ ตัวนี้ติดตั้งมากับตัวรถเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ กระจกด้านข้างจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ถ้าเป็นตัว Smart มาพร้อมกับสัญญาณเตือนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะได้เป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ ลูกค้ากุญแจได้เป็นแบบนี้นะคะ กุญแจได้เป็นแบบ keyless แล้วก็มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเปิดนะคะ แล้วก็จะมีสัญญาณเตือนแบบนี้เลยนะคะ หรือลูกค้านะคะจะเปิดที่ตรง keyless ที่ข้างๆประตูได้เลยนี่ แล้วตัวนี้นะ ติดตั้งคิ้วกันสาดนะคะ มาจากโรงงานนะคะ ให้ฟิล์มนะคะ ยังอยู่ในรับประกันของศูนย์นะคะลูกค้านี่กระจกด้านข้างนะคะ เป็นโลโก้ของ Toyota นะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้นะคะ ไม่มีรอย ชน รอยเบียดหรือว่ารอยกระแทกหรือการทำแต่อย่างใดนะ ลูกค้าได้รถสภาพป้ายแดงนะคะ นี่โครงสร้าง body ของตัวรถนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ ภายในได้เป็น เบาะหนังสีดำนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ มาให้หน้าจอกล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้ครบถ้วนเลยนะ ตัวนี้นะมาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้านะคะ ให้ด้วยบันทึกเหตุการณ์นะคะ แล้วก็เบาะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำกึ่งใยสังเคราะห์นะคะ ตรงกลางนะคะ เกียร์เป็นแบบ เกียร์ใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็แอร์แบ็กมีมาให้ครบนะคะ7ใบเลย แอร์แบ็กนะคะจะมีในด้านของพวงมาลัยนะคะ คู่หน้านะคะพวงมาลัยเหนือหัวเข่านะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ มีมาให้นะ ถ้าลูกค้าสังเกตนะคะแอร์แบ็กของรถยนต์นะคะ มีมาให้7ใบ แล้วก็ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นลวดลายพิเศษนะคะ จะเป็นแบบสีดำขอโทษสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนั่นเองเนี่ย แล้วในส่วนของด้านหลังลูกค้า ในส่วนของด้านหลังนะคะ กว้างนะคะ กว้างมากตัวนี้นะ จะยังไม่ได้มีแอร์ด้านหลังแต่ว่ามีที่เสียบสายชาร์จแบตมาให้นะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ครบเลยนะคะ สภาพรถสวยมากนะคันนี้ใครสนใจนะคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า เป็นรถที่ปรับเปลี่ยน body นะคะ ตัวรถนะคะได้สวยงามมาก แล้วก็ ความประหยัดน้ำมันนะคะ มีมาให้ครบเลยตัว Yaris Ativ นะคะ จะเป็นในรุ่นของรถซีดาน 4 ประตูนะคะ ลูกค้าด้านท้ายนะ ตัวด้านท้ายนะคะ ได้เป็นแบบ LED ด้วยนะ ไฟเป็น LED นะคะ ด้านท้ายแล้วก็ กุญแจนะคะ สามารถเปิดท้ายได้ที่ กดที่กุญแจเลยนะคะ คันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะของตัวรถนะคะ กว้างมากนะคะ ด้านท้ายที่เก็บสัมภาระนะคะ ขนของนะคะ คันนี้นะเขาบอกว่าสามารถบรรจุของบรรจุกระเป๋าได้เป็น10 10ใบนะคะ จาก Toyota เขาลองแบบว่าพิสูจน์มานะคะ แล้วก็ด้านท้ายของตัวรถโครงสร้างนะคะ body ของตัวท้ายรถนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะคันนี้บอกเลยว่าเก็บรายละเอียดไม่เยอะนะคะ ลูกค้าขัดเคลือบเงานะคะ ดูแลนะคะ สปาเบาะขัดสีเคลือบเงาให้ลูกค้าใหม่อีกทีนึงนะคะ จบเลยนะคะคันนี้พร้อมใช้งานนะคะออกไปแล้วไม่ต้องกลัวนะ เรามีการตรวจโครงสร้างตัวรถให้ลูกค้าอีกเพื่อความมั่นใจนะคะ ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นมีใบ cer การันตีให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยในตัวของตัวรถนะคะ ในส่วนของ body ด้านฝั่งคนขับบ้างนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นนะคะ ในฝั่งของห้องผู้โดยสารนะคะ ฝั่งคนขับตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถที่ ประหยัดน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นลมยางเขาจะเติมอยู่ประมาณ 35 นะคะ ก็จะมีระบุให้นะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายมอกนะคะ แล้วก็มีเตือนให้นะคะ ว่าลมยางต้องเติมเท่าไหร่ประมาณนี้เนาะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบ central lock นะคะ สามารถปรับ กระจกได้ซ้ายขวานะคะ ออปชันตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบป้องกันการลื่นไถลป้องกันการชนนะคะ มี i-stop มาให้ด้วยนะ นี่ที่วางแก้วน้ำตรงนี้เลยคุณใส่เดี๋ยวมินสตาร์ทให้ดูนะคะว่า ออปชันภายในของตัวรถ นะคันนี้ให้อะไรมาบ้าง กุญแจนะคะ เป็นแบบ push start เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ หน้าจอของตัว ATIV นะคะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เลขไมล์นะ 43,800 โลนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกโหมดนะคะ ออปชันได้ที่หน้าจอเลย รับสายวางสายได้นะคะคันนี้นี่นะคะ กระจกนะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ ไฟด้านในเป็น LED มาให้นี่ พอสตาร์ทรถใช่ไหมคะลูกค้า กล้องบันทึกหน้านะคะ ก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินี่เขาจะบันทึกมี 32 กิกนะคะในนี้ 1 นาที 1 นาทีนะคะ แล้วก็ตัดเขาจะ โดยการทำงานของตัวกล้องเนี่ยเขาบันทึกไปแล้วก็เขาจะไล่ลบไฟล์ตัวที่บันทึกก่อนหน้านี้ออกโดยอัตโนมัตินะลูกค้า ถ้าเราไม่ได้เรียก เก็บหรือว่าเรียกเข้าเซฟไว้ในมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์นี่นะคะ ตัวนี้กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ แล้วก็เป็นแบบสัมผัสนะคะ หน้าจอแบบสัมผัสเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย รับสายวางสายวิทยุนะคะ มีมาให้บลูทูธมีมาให้ กล้องถอยหลังนี่นะคะ ลูกค้า มีกล้องถอยหลังมาให้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับสัญญาณเตือน คันนี้นะที่มินบอกแล้วว่าคันนี้ทำไมถึงขายดีนะ ด้วยออปชั่นจัดมาให้ค่อนข้างที่จะเต็มแล้วนะคะ ตัวรถนะคะ ดีไซน์ของตัวรถเนี่ย สวยงามดูสปอร์ตนะคะ เหมาะกับวัยรุ่นหรือวัยทำงานหรือว่าข้าราชการหรือพนักงานบริษัทนะคะ ที่อยากได้รถเอาไว้ใช้งานนะคะ ในส่วนของในเมืองนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่มินแนะนำและจริงๆโดยส่วนตัวแล้วมินก็ใช้คันนี้เช่นเดียวกันนะนี่แอร์นะคะ มีแยกให้ด้วยนะ เป็นโหมดแบบออโต้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเพิ่มลมนะคะของตัวแอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของการปรับโหมดแอร์เนาะจะอยู่ในส่วนลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นสายที่เสียบสาย USB นะคะ แล้วก็เสียบสาย Apple CarPlay อะไรประมาณนี้นะคะ เวลาที่เรา เชื่อมต่อกับเส้นทางรถนะคะตัวนี้ก็ยังเป็นเบรกมืออยู่นะมาคันนี้นะคะค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะสำหรับวันนี้นะใครที่อยากได้นะคะรถที่สมรรถนะในการขับขี่นะคะแล้วก็ความปลอดภัยนะคะแล้วรูปลักษณ์สวยนะคะมีแนะนำคันนี้นะถ้าสนใจนะคะลูกค้าอยากเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะซอยเสรีไทย68แยก1นะเดินทางเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะหรือว่าลูกค้านะคะอยากจะ จองออนไลน์นะคะได้เลยนะคะแล้วมีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้นะคะทั่วประเทศไทยเลยนะวันนี้นะคะเดี๋ยวฝากลูกค้ากดติดตามด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปที่มิ้นพามาชมนะคะสำหรับวันนี้มิ้นลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ